โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวทีไรนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ หมอกกำลังจางๆนะคะ แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังส่องแสงค่ะนี่ จากที่หนาวๆนะคะ เริ่มอุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศดียังไม่พอนะคะ เดี๋ยวน้องแพทจะพาไปดูนะคะว่า คนที่หมู่บ้านนะคะทำอะไรกันบ้างนะคะ ขอพาดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็วิวบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะพามาดูคุณแม่ค่ะกำลังซอยเส้นยาสูบอยู่นะคะ ทุกคนนี่ทำเองเลยนะคะ ผลิตเองเลยกินเองนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ แบบออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ ปลูกก็ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ปลูกแบบไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยนะคะ คือทำเองเลย วิธีการซอยนะคะ สไลด์สไลด์แบบนี้เลยค่ะ นี่เราจะใช้คุณแม่จะใช้มีดในการโมโนต่อเทียอีโชว์มีดหน่อย มีดจะเป็นแบบนี้นะคะ มีดซอยเส้นยาสูบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือรูของเขานะคะ แล้วก็ทำกันซอยเลยค่ะ นี่ มาดูวิธีการซอยยาสูบแบบ อาหาร ดั้งเดิมเลยนะคะ ทุกคนข้างล่างเขาก็จะเหยียบนะคะ เขาจะทำการ สอดไม้นี้เข้าไปนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็จะทำการเหยียบนะคะ เพื่อที่อันนี้มันจะได้ไม่โครงเครงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นก็คุณแม่เช็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ ปัดกวาดแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคน วิธีการซอยยาสูบแบบดั้งเดิมนะคะ หลาย ๆ ที่ที่อื่นไม่รู้ว่าทำยังไงแต่บ้านน้องแพทคือทำกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่อื่นต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่คือจะเป็นตรงล้างจานของบ้านน้องแพทเองนะคะ ส่วนนี้ก็คือดอกลาวค่ะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันไหมนะคะ ไปเก็บแถวบ้านเลย เดี๋ยวไปดู ข้างนอกกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณน้าต่อนะคะ นี่จะเป็นบ้านคุณน้านะคะ คนนี้ก็คุณน้านะคะกำลังจะไปทำงานค่ะเมื่อกี้บายบายเทีย บายบายสไลด์เหรอ <laughs> อาจจะไป ธุระข้างหน้านะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นฟืนนะคะที่เก็บในช่วงฤดูฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ไว้ใช้ฤดูหนาวแล้วก็นั่นแหละไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เก็บสะสมไว้ช่วงฤดูนี้นะคะ มีทั้งฟืนอันใหญ่นะคะ ท่อนใหญ่หน่อย แล้วก็ท่อนเล็กนะคะ ท่อนแบบนี้คือเผานี่แบบ ทุกคนมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดไฟง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณน้าทอผ้าบนบ้านกันต่อเลยนะคะ อ่า เริ่มด้วยกันขึ้นบันไดเลยค่ะ บนดอยนะคะ บันไดก็จะเป็นสี่อ่าไม่ห้าขั้นก็เจ็ดขั้นนะคะ ทุกคน ขึ้นไปแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นน้องสาวนะคะกำลัง ช่วยเหลือนะคะกำลังพันด้ายนะคะกับไม้อันนี้เพื่อที่เอาไปทอผ้านะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะนั่งตากแดดอยู่ตรงนี้นะคะแดดส่องมากำลังดีเย็นสบายเลยนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของคุณนานะคะนี่บรรยากาศคือดีสุดๆเลยนะคะแสงแดดส่องมายามเช้า นี่ก็จะเป็นเมื่อพอไฮแกนกันเลยรอเท้านารีนะ นี่ค่ะดอกไม้สวยมากคุณน้าบอกว่าเป็นกล้วยไม้ เท้ารองเท้านารีน้องกันเนาะ ใช่นะคะ <laughs> น้องแพทก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่นะสวยมากเลยอะทุกคนอืม มองไปฝั่งนั้นก็จะเป็นวิวบรรยากาศหมู่บ้านน้องแพทเองเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นอีกหย่อมหนึ่งมามาดูข้างในกันต่อ นี่เข้ามาข้างในปุ๊บนะคะคุณนาก็กำลังทอผ้าค่ะผ้าผืนนี้นะคะเป็นผ้าถุงนะคะทุกคน เป็นผ้าถุงแล้วก็
Lo, da zo nya de pa ma te xiêm lo.
ด้ายที่ใช้นะคะจะเป็นด้ายอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ด้ายเป็นด้ายเขาเรียกว่าด้ายด้ายดั้งเดิมทุกคนไม่ใช่ด้ายแบบเส้นเล็กๆแล้วก็อันนั้นนะอันนี้จะเป็นด้ายดั้งเดิมนี่ค่ะด้าย ไหม สวยมากแข็งๆถ้าผ้าแบบนี้นะคะเส้นด้ายแบบนี้นะคะจะทอขึ้นเร็วนะคะตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นนะคะคุณน้าก็ทำการเคลียร์นะคะเพราะว่าบางเส้นมันไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ
Chỉ bị li lo kìa.
จิบลี่ลากิออก็คือนั่นแหละดึงลงไปจิบลี่ลากิออ <laughs> นี่ค่ะคุณน้านะคะทอเองเลย
Ừ,
อ่าเวลาการทอนะคะนี่คือจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะจะเป็นจุดที่เขาพันทุกคนแล้วก็ตรงนี้บ้านน้องแพทจะเรียกว่าหน่อทาแพะไว้สำหรับทอให้ อ่าดึงผ้าให้ลงมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นให้เนื้อผ้ามันเป็นแบบนี้นะคะคือการทอนั่นแหละเนาะอันนี้นะคะบ้านน้องแพทจะเรียกว่าอ่าอะไรนะ <laughs> แน
Nè bô,
แนนะคะแน
nè bô.
นี่ไว้สำหรับดึงขึ้นนะคะแนอันนี้จะเรียกว่ากลูโคนี่กลูนะคะทุกคนสองอันนี้แหละก็เวลาทอก็จะทำการ สลับกันไปนะคะตรงแล้วก็ดึงดึงอันนี้ขึ้นหนึ่งรอบแล้วก็ทำการซอกแซกอีกหนึ่งรอบนะคะนี่สาธิตแล้วอ่ะใส่ได้ลงไปค่ะ อ๋อยังไม่ใส่นะคะเริ่มต้นอยู่ <laughs> ไปก่อนคุณน้า แล้วนะคะอ่า
Rô thọ khi là ta.
อันนี้บ้านน้องแพทจะเรียกว่า อ่าคุณน้าจะใช้จะใช้ตอกตอกในการเริ่มต้นนะคะบางทีเราจะใช้อะไรแค่เมละเนาะแค่แมโบก็ได้นะคะ
Ừ, bô,
นี่
bô.
คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ายะคาทุกคนต้นต้นเขาเรียกว่าก้านของยะคาใส่ลงไปได้เหมือนกันอันนั้นมันจะกลมกว่าเนาะแต่นี่คือใส่อันนี้ก็ได้นะคะตอกก็ได้ทำกันเสียบเข้าไปเลยค่ะ อ่าแล้วก็ทำกัน
ไปแล้วโอ้ยเอ้ยอีอา
นี่ค่ะ กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
Do do kada do bo.
เออพันกันยาวเลยนะคะเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะพามาดูกันทออีกรอบนึงนะคะว่าเขาทอยังไงนี่น่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็มันพันกันหลายที่เลยนะเดี๋ยวรอบหน้า
Kola.
จะมาอีกคลิปนึงนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำกับข้าวนะคะห้องครัวบนดอยค่ะ ก็มีเตามีฟืนนะคะแล้วก็มีชั้นวางชั้นวางก็แบบดั้งเดิมเลยนะคะชั้นหนึ่งชั้นสองเมื่อก่อนนะคะตรงนี้เขาจะชั้นนี้เขาจะไว้สำหรับตักข้าวเนาะใส่ในกระด้งใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะกระด้งใหญ่อันนี้คือใหญ่มากเลยนะทุกคนเนี่ย คือใหญ่มาก แล้วก็ทำการใส่ข้าวข้าวเปลือกลงไปในนี้นะคะในกระด้งนี้แล้วมาวางไว้ตรงนี้นะคะพอเราใช้ฟืนหรือว่าทำกับข้าวนะคะความร้อนมันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วข้าวเปลือกนะคะเปลือกของเขาจะแห้งจากนั้นเราก็จะทำกันไปตามใส่ครกกระเดือกนะคะแบบนี้เลยค่ะคือนั่นแหละวิถีชีวิตบนดอยนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นโอ่งนะคะไม่แน่ใจว่าคุณแม่ใส่เออคุณน้าใส่อะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็น อ่า ข้าวโพดนะคะพันธุ์ข้าวโพดที่จะไว้สำหรับปลูกรอบหน้าในไร่นะคะหรือว่าในสวนที่แบบเอาไว้ปลูกเองนะคะบ้านน้องแพทจะเรียกว่าบือเคโพนะคะนี่บือเคโพก็คือข้าวโพดเล็กนั่นแหละประมาณนั้นเนาะฝักเล็กๆนะคะแล้วก็เม็ดของเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ นุ่มมากนุ่มอร่อยมากเลยนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นครกบนดอยค่ะทุกคนโอ้ยภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่ในบ้านนะคะ นี่จะเป็นครกบนดอยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทำจากไม้นะคะก็จะมีตะกร้านะคะนี่ อ่าเครื่องจักสานทั้งหมดเลยนะคะน่าจะเป็นคุณยายคุณตาทำไว้แต่ก่อนนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นโอ้ยมืดมากเลยไม่ค่อยเห็นทุกคน อันนี้จะเป็นกระด้งนะคะอ่ะดูไกลๆกันละกันอันนี้จะเป็นกระด้งนะคะซ้อนกันสองใบคือด้วยความที่อยู่บนชั้นวางแบบนี้ใช่ไหมคะโดนควันทุกวันมันก็เลยดำนะคะทุกคนเพื่อที่ เวลาใช้งานมันจะได้ทนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระด้งค่ะเครื่องจักสานทั้งหมดเลยกระด้งใส่พริกตักแห้งไว้ตรงนี้นะคะแล้วนี่ก็จะเรียกว่าเซอร์บินะคะเซอร์บิเอาไว้กินข้าว ดูได้เลยว่าเขาแบบนี้คือใช้กินข้าวบนนี้ทุกวันเลยนะคะล้างทุกวันส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไม้อีกแบบหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นเป็นไม้สักหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นไม้อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นไม้แดงนะคะสีก็เลยจะเป็นแบบนี้จริงๆถ้าอยู่ที่แสงก็จะออกสีแดงๆนะแต่ว่าอันนี้คืออยู่ที่มืดเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ส่วนนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะที่บ้านเขาจะใช้ไม้เกิมมาเขาเรียกว่าเกิมมาเนาะนี่เขาจะมีขาแบบนี้ด้วยนะคะไว้ตั้งเพื่อที่มันจะได้ไม่อยู่บนพื้นไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะมารีวิวคุณน้าจริงๆเลยนะคะวันนี้ให้คุณน้ายิ้มสักหน่อยนะคะ ยิ้มนะ <laughs> ทำงานอยู่ค่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าน้องแพทจะพามาดูกันทอผ้าอีกอีกอีกรอบหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ไหมนะ โอเคจ้ะทุกคนลาไปกับบรรยากาศสวยๆยามเช้าเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ